ตอนที่ กระทรวงการคลังเขาเรียกเนี่ยเขาเรียก สามหมื่นห้าพันล้าน แล้วเวลาคุณยิ่งลักษณ์ไป ยื่นฟ้องต่อศาลเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ก็บอกว่าเขาไม่ต้องจ่ายเลยนะสามหมื่นห้าพันล้าน ก็มีการพิสูจน์กันแล้วว่าตกลงจากสามหมื่นห้าพันล้านเนี่ยทำไมศาลจึงลดมาเหลือสองหมื่นล้าน
อืม
ที่ศาลลดมาเหลือสองหมื่นล้านก็ศาลเห็นว่าเออความเสียหายมันไม่ถึงสามหมื่นห้านะ
อืม
มันมีเพียงสองหมื่นเท่านั้นเองคุณยิ่งลักษณ์ก็จ่ายเพียงหนึ่งหมื่นเพราะฉะนั้นไอ้ความรับผิดชอบเรื่องความเสียหายเนี่ยเขาพิสูจน์กันมาทุกเม็ดแล้วครับไปลดไม่ได้เพียงแต่จะยกขึ้นมาว่าเออตอนที่ไปสู้กันนั้นนะครับมันมีข้าวในโกดังอยู่ข้าวในโกดังมันยังไม่ขายวันนี้ขายได้แล้วมันได้เงินมาเท่านั้นเท่านี้คิดว่าเรื่องแบบนี้ก็ไม่สู้มาแล้วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาสู้มาแล้วทั้งนั้นนะครับว่าเหลือข้าว ขายข้าวไปแล้วเท่าไหร่เหลืออยู่ในโกดังเท่าไหร่แล้วที่เหลืออยู่ในโกดังเนี่ยมันมีราคาเท่าไหร่ศาลก็ลดให้จากสามหมื่นห้ามาเหลือสองหมื่นแล้วครับเพราะฉะนั้นการที่จะพิจารณาคดีใหม่ยากมาก
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นต่อไปก็คือเอ่อ ท่านนายกรัฐมนตรีจะทำยังไงนะรัฐมนตรีในฐานะผู้บังคับบัญชาสูงสุดก็ต้องบังคับให้เป็นไปตามคำพิพากษาครับไม่มีทางอย่างอื่นเลยครับเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม ค่ะทิ้งถ่วงอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
เอาก็ให้เวลาหกสิบวันนะครับ
ค่ะ
ให้ทำบัญชีค่าใช้จ่ายและทั้งหมดภายในหกสิบวันนะกระทรวงการคลังต้องทำให้ให้ให้จบนะครับทีนี้ถ้าหกสิบวันแล้วกระทรวงการคลังยังทำบัญชีไม่จบเชื่อผมนะครับวันที่หกสิบเอ็ดมีนักร้องไปยื่นหนึ่งห้าเจ็ดปลัดกระทรวงการคลังแน่ครับ
อืม